Snake Eye เลือดน้อย My F My F เนี่ยมันเป็นตัวที่เหมาะกับการเล่น quest ถูกไหม เพราะว่ามันดองการ์ดได้เยอะไง ตำรวจซุ่มยิง มันจะซุ่มยิงเราอะ
In this corner, we have a new contender.
ดิ มีคนไปซะ แล้ว
Let's see if they've got what it takes.
ว่ายเบรก เราอยากให้มันกินอะไร เราไม่อยากให้มันกินนะ <laughs> คำถามคือเราอยากให้มันกินหรือเราไม่อยากให้มันกินตัวไหน Mana Saver เนี่ยดีเรื่อง summon ใช่ไหมเดลเทลใช่ไหม เอา Mana Saver แล้วกัน ไอ้นี่ดีแบบว่าอะไรนะ add card ขึ้นมือบวก stat อะไรเงี้ย ต้องคิดตั้งแต่ turn แรกอะว่า
We have a panel of Unbiased judges from throughout Azeroth.
ถ้าเกิดจะเอาอย่างเงี้ย ใช่ไหม ถ้าเกิดจะเอา หรือพี่จะเอา แบม
They're making it look easy.
มันแบบแบมใส่หน้าเข้าไปอย่างเงี้ยจบเลยนะ จบเลยนะโคตรจบเลยนะ
Let's go up a weight class.
แบม ใช่ใช่เราจะเหลือกีกี้
They're making it look easy.
ตัวนี่ Battle Cry Summon Whenever you summon a minion in combat, give it +1/+1 Avenge 4 upgrade this permanently ก็คือเล่นกับโจรสลัดถูกไหม Undead อันนี้ก็ไม่ work ตัด ทิ้ง
And it's time for the Snack Cannon!
อันนี้ตัดทิ้งเนี่ยเหรอ ก็ต้องเป็นอันนี้ถูกไหม summon 14 ตัว 1 2 3 4 5 6 Easy Quest เราต้อง ถ้าเราไม่โดนเราก็ summon หรือว่าเราจะไม่ หรือเราจะไม่ใช้ Hero Power เพราะว่า เราต้องการ2ตัวเนี้ย แบบ very badly อ่ะ เอ้ย น่าจะไม่ใช้ Hero Power เพราะว่าเราต้องการเสร็จ quest ให้เร็วที่สุด และวิธีที่จะเสร็จ quest ให้เร็วที่สุดก็คือวิธีนี้ถูกไหมเราต้องการตาย ผมอยากแพ้ครับ ฆ่าผมที ฆ่าผมที โอ้โหแจ่มเลยนะเราชอบผู้ชายเข้มแข็ง เราชอบผู้ชายเข้มแข็ง ผมชอบผู้ชายเข้มแข็ง อ้าวไม่แพ้ด้วยหรือเปล่า หรือเปล่าหรือเปล่า หรือเปล่าไม่แพ้ โอ้โหแจ่มเลยได้มา7แล้ว ตอนนี้ต้องการเท่าไหร่1 2 3 4
This is a real nail biter.
5 6เฮ้ย <laughs> quest เสร็จ turn นี้ ไอเช็ดเป็ด quest เสร็จ turn นี้
This team has been practicing day and night.
โอ้ยแต่ถ้าเอามาม่าแบร์มันจะไม่เสร็จอะดิ หรือเปล่า อ๋อเราไม่ต้องตายนี่หว่าเราแค่ summon ถูกไหมมาแบร์ได้ถูกไหม แล้วยังไงเราก็ hero power ทีหนึ่งถูกไหม ตอนนี้เราจะ summon อีก5ตัวใช่ไหม1 2 3 4เดี๋ยวนะ1 2 3 4ต้อง turn หน้านี่หว่า อย่างนั้นก็เอาให้มันเสร็จ turn นี้ไปเลยจบๆไป Easy Happy Life Happy Wife โอ้โห อย่างเท่เลย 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 เสร็จแล้ว turn หน้าแล้วก็ เราซื้ออะไรมันก็ triple ถูกไหม เอ้ยมันก็ double ใช่ไหม สุดยอด คือเพราะว่ามันได้ตัวนี้แหละเราก็เลยแพ้ ไอตัว Murloc ตัวนั้นแม่งเจ๋งว่ะ แต่ว่านะ
We have a panel of Unbiased judges from throughout Azeroth.
Reborn เนาะซื้อไอ้นี่2 ตัว Reborn ไอ้ นี่อ่ะ เอ้ยถ้าซื้อไอ้นี่มันก็จะกลายเป็น tier 5ป่ะ เอา tier 6ไม่ดีว่ะ อ๋อนี่ไงเอา tier 6ไงนี่ไง tier 6 tier 6อยู่ตรงนี้ไง Look no further นะ
Who knows what secrets we'll uncover?
ไอ้ที่พี่แบน เมอร์ล็อก อ่ะอย่างนี้ถ้าพี่แบนปรับ tier 4ไอ้เชี่ยนี่ได้ถูกไหม ยังไงดีวะไอ้เชี่ยนี่อ่ะ ซื้อนี่อ่ะ ซื้อนี่อ่ะ
A semi-pro trying to get to the big leagues.
ทีนี้เราก็ Look no further นะ
Probable.
เคาะโล่ โอโอ เนี่ยเราจะได้ tier 6 2ตัวไง นี่คือแผนของเราถูกไหม นี่คือแผนของเรา มันอยู่ในหัว มันอยู่ในหัว อยู่ในหัว มันคือ calculated risk เรารู้อยู่แล้วว่าเราจะเจอผี turn นี้ เพราะฉะ นั้นเราก็
And they're back on their feet.
look no further ป้าบ
Let's go up a weight class.
ไหน tier 4ป้าบ
Packed house tonight.
ไอ้นี่ tier 4
Be sure to put on a good show.
ขายไอ้นี่ทิ้ง เอ้ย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  ไอ้เชยไม่ได้จะลงเชี่ยนี่อ้า ขายนี่ทิ้ง tier 4 tier 6แบมแบม หมาสองตัวไง GG well played ป่ะล่ะ แล้วเราจะล้ำกว่านั้นอีก ด้วยอะไรครับ ด้วยการ reborn หมาครับ แล้วเราก็ซื้อครับ เราก็จะได้หมา reborn มาสองตัวครับ ยัดไอ้นี่ใส่หมา ป้าบครับ
We are in the big leagues now, folks.
Look no further ครับ ขายเวนี่ครับ เออ ขายเวนี่ครับ ตัวอื่นไม่จำเป็นแล้วครับ เกมมันจบแล้วครับ turn 7ผมได้ขนาดนี้ผมต้องชนะแล้วครับ อภินิหารจัดจัด มันคือการคำนวณมาแล้วอย่างดี พวกนายไม่รู้ไง เนี่ย ในหัวเราเนี่ย
They're making it look easy.
เฮ้ย triple นี่มันคือ triple triple ขาย2ได้ tier 6อีกตัวหนึ่งเนี่ยเหรอ ก็ได้นะ แล้วพี่แบนอ่ะ ช่างแม่ง ช่างแม่ง ขาย2เอ้ย my god what the fuck is going on what the ทำไมมันไม่ให้ไก่วะ โอ้มาขนาดนี้แล้ววะ ไก่นะไก่จ้า1 2 3 4ไอ้นี่โยนโล่ฟิงฟิงใช่ไหม ทอนเหรอ ก็ได้มั้ง คือถ้าเรามี Murloc เนี่ยเราซื้อ Murloc ไว้รอ turn หน้าปะล่ะเราจะ มีโอกาสที่จะไป Murloc ไหม ถ้ามันมาขนาดนี้มันก็คงไม่ได้ Murloc แล้วไหม นะ เพราะว่าเราซื้อเบิ้ลได้อะ แต่ว่าเราซื้อเบิ้ลได้ไง ถ้าเราซื้อเบิ้ลได้เราไป Murloc มันก็เบิ่มเบิ่มไง เฮ้ย เฮ้ย โหมันโยนเลือดโอ้โหสุดยอดดูเลือดที่มันโยนไปดิ ไอ้นี่เศร้าเลยแทนที่จะได้ spell ใช่ไหม นอนอไม่ต้องห่วงนะเดี๋ยวมันโยนเลือดกลับไปให้อีกรอบนึงอ้าวไม่ได้โยนละ โดนไป15อีโน่จัง อัพเกียร์ใช่ไหมมึงตายหาไปซะ แบม สปอร์แบทอุ้ย ฟรีไฟอิงเมน อุ้ยซื้ออะไรดี เอ้ยมันเยอะแยะไปหมดเลยแรปเตอร์แล้วใครไปพี่แบนไป ฟอร์ดไปสองตัวนี้ไป หรือว่าไอ้นี่ไปเก็บพี่แบนไว้ก่อน สองตัวนี้ไปเพราะว่าถ้ามีไอ้นี่เราก็เราได้เท่าไหร่12 19เราก็จะมี19สองตัวถูกไหม ซื้อหมดอัพตาหน้า <laughs> ไม่ได้เราต้องอัพตานี้ จะมาอัพตาหน้าไม่ได้ไม่ได้ ไม่ถูกต้อง มันไม่ถั่วต้ม
Looks like this war band is
เอาสิ เอาสิ มันต้องช็อกบ้างแหละ มันต้องช็อกบ้างแหละ มันต้องแบบเฮ้ย มันต้องมีเฮ้ยบ้างแหละ moment เฮ้ย เฮ้ยมึง DYQ มันทำไมวะ <laughs> ทำไมคนที่เฮ้ยเป็นเราวะเฮ้ย เฮ้ยมึง DYQ มันทำไมวะเพื่อน ทีนี้ก็ สบายแล้ว เราอยู่ในจุดที่แบบว่า รอรอรับรอมงอย่างเดียว
Incredible athleticism on display tonight.
คอน ไม่ได้อะตัวแรกที่เราซื้อมันสำคัญมาก <laughs> มันสำคัญมากเลยนะเราจะมาสุ่มสี่สุ่มห้าซื้อไม่ได้นะ อะไรดีวะ ไอ้รีบอลนี่ยิงมาเก็บไว้ไหมยิงมาเก็บไว้ แล้วเราก็ซื้อรีบอลอย่างเงี้ยเหรอมารีบอลในพวกนี้อย่างเงี้ยเหรอ เออแม่งก็ดูดี <laughs> ก็ดูดีนะ มันดูไร้สาระเออมันดูไร้สาระ Golden Band เงี้ย <laughs> เอา my god เอา Golden Band ไปทำไมเพื่อน เชี่ย Golden Band แล้วไป Murloc เงี้ยเหรอมีไรแหลก โอ้ my god อันเนี้ยคิดง่ายเลย
Now that's a punch.
อันนี้ไม่ต้องคิดเยอะเลย ไม่ต้องคิดเยอะเลยอย่างเงี้ย ลาก่อนพี่แบน ก่อนจากกันขอสัญญา ปากประทับตึงตา กว่าจะพบกันใหม่ มาโอโอ ชื่ออะไรวะเนี่ย <laughs> มาก็อยากได้ เราจะทำไงกับม้าดิ คือถ้าเราเปลี่ยนไอ้นี่ไปแล้วเราซื้อลิงเงี้ยมันจะไม่ดีกว่าหรอ หรือไททัสอย่างเงี้ยมันจะไม่ดีกว่าหรอ อ๋อเรายิงม้าไงเออฉลาด นะเรายิงม้าไง คำตอบง่าย
Let's watch that again.
ๆเนี่ยกูก็นึกว่ามึง ฉลาด
Oh, we can't?
โถ่ ใช่ม้า โกลเด้นม้าอย่างเงี้ยเหรอ ไอเนี่ยสงสัยว่าเอามาทำไมวะมันดียังไง <laughs> โกลเด้นม้าอย่างเงี้ยเหรอ วาย ไททัสดีกว่าลิงดีกว่า ลิงไททัส เอ้ย ถ้าเกิดเรา swap ขึ้นไปแล้วเรา ก็ซื้อโก <laughs> ถูกไหม แต่ว่า turn นี้เราจะได้ไอ้นี่มาสองใบก่อนไง ไม่เป็นไรเวลาเราเหลือเยอะ มึงโดนกูแน่หมากูทองเต็มกระดานแน่มึงเตรียมตัวเลย มึงเตรียมตัวทองเต็มกระดานได้ หมาทาดอเอาหมาทาดอไหม ไอ้นี่ไหมเอาทองไหมอ่ะ เนี่ยคนมันรวยอะนะ อ่ะ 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 อ่ะไม่เจอหาอะไรเลยหรือว่าเราจะเอาไก่ก่อน เบิ้ลไก่ดีกว่าเบิ้ลหมาถูกไหม เออเบิ้ลไก่ดีกว่านะ โกลเด้นไก่ดีกว่านะ
Winning!
มีสิทธิ์15เนี่ย แย่แล้ว ไม่ชอบเลยอ่ะ ชอบเลย เอาวะอุ้ยได้หมาถ้าได้หมานี่หมายความว่าไหว <laughs> ม้าคือตัวแทนแห่งความหวัง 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 เฮ้ยมึงอย่าไปตบมันเยอะได้ปะ เออ เออโอเคไม่โดน15โอเคชนะแล้วเกมเนี้ยชนะแล้วเราชนะแล้ว คุณชนะแล้ว อ้าวเชยแม่ง ตาย
I'd hate to follow up this match.
แบม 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 hero power แบม แบมต้องเหลือทองไว้ด้วยนะเพื่อนลิงมาแล้ว ไทตัสมาแล้ว ลิงสองตัวไทตัส โอ้ my god อยู่ดีๆก็ปวดหัว หรือว่าต้องหมาวะ อ้าวชิบหายได้ลิง โอ้โอ เอาไงดี ไก่ก่อนเงี้ยเหรอไก่สองตัวเงี้ยเหรอ ไทตัสสองตัวเงี้ยเหรอ ขายหมาไปเงี้ยเหรอ แล้วก็ golden ไทตัสถูกไหม
That minion will be great for the heavyweight.
ควรจะต้องปล่อยหมาไปตัวหนึ่งอ่ะผมพลาดตรงที่ไม่ยอมปล่อยหมาเนี่ย ถ้ามันตบลิงก่อนอ่ะไม่ตายหรอกลิงไม่ตายหรอกลิงแม่งเข้มแข็งแล้วไอ้ไม่น่าจะมีใครตายแล้วถ้าอย่างเงี้ย นอกจากไทตัส อ๋อมีลิงอยู่ข้างหลัง ถ้าไอ้นี่ตาย เอ้ย เอ้ย สบายสบาย สบาย สบาย อ่ะทีนี้เธอนี้เราโกลเด้นไทตัสถูกปะ ใช่ จีเผลอ เอ้ยเดี๋ยวซื้อ อย่านะ เดี๋ยว ซื้อไทตัสก่อน อ่ะเดี๋ยวแล้วซื้อไอ้นี่ถูกไหม ขายไอ้นี่ รีบอลหมาอีกตัวหนึ่งอะ หรือรีบอลไหนรีบอลหมาอีกตัว เสร็จแล้วก็ลงไทตัสถูกไหม Hero Power Hero Power <laughs> ไม่ใช่ Hero Power Hero Power ป่า ไปนี่ ลงไอ้นี่ ป้าบไก่ น้องไก่น้องไก่น้องไก่ ขายนี่ขายนี่ สวัสดีครับคุณมิก น้องไก่น้องไก่น้องไก่ อันนี้ไปถูกไหม อันนี้ก่อนเผื่อเจอหมา ไม่เป็นไรถ้าเจอหมามันก็โกลเด้นอยู่ดีใช่ไหม ต้องลิงอีกตัวถึงจะดูปลอดภัยไหม คือแบบไม่มีลิงมัน58ถูกไหม ถ้ามีลิงมันก็จะประมาณ100อ๋อเดี๋ยวได้ตรงนี้อีกนี่หว่า200 200เฮ้ย ใจเย็นเพื่อน ที่พูดว่าไม่มีลิงไม่ได้หมายความว่าจะให้มึงฆ่า200อุ้ยแล้วไอ้นี่มันเป็นไข่วะเนี่ย ทำไมมันตบไอ้นี่เยอะขนาดนั้นวะ เฮ้ย <laughs> มันต้องเป็นเมอร์ล็อกแบบเบิ่มๆแน่เลยวะ ถ้าอย่างนั้นเราสู้ได้ถ้าเกิดไอ้ตัวนี้ไม่ตายอ่ะ เราต้องหาอะไรมาคุ้มกะลาหัวลิงมีนากาไหมไม่มี ไทตัสอย่างเงี้ยเหรอ ขายหมาซื้อไทตัสมาลงอีก <laughs> ไม่น่า work นะไม่น่า work นะ ไม่น่า work นะ golden ลิงถูกไหม อยากจะยิงอะไรสักอย่างไว้อะ ยิงไอ้นี่ไว้แล้วเปลี่ยน hero power DY Shield อ้าวชิบหายแล้ว ทำไงดีอ่ะ ขายหมาไปตัวหนึ่งไหม เพื่อที่จะให้ม้ามันได้ออกแล้วก็จะได้รีไวคิวลิง ถ้าขายนี่ไปตัวหนึ่งคือเท่าไหร่9 18 36 72เย็ดเป็ด เยอะขนาดนั้นเลยเหรอ โอ้โอ ไม่น่ากด hero power เลยวะเศร้าเลยวะ ยังไงดีอะ ถ้าขายนี่ มันหายไปเยอะอยู่นะ นั่นน่ะสิ เราก็แค่ลุ้นให้ลิงไม่ตายมันก็ไม่น่าจะยากปะ เนาะ <laughs> เนาะ ไทตัสกับลิงอย่างเงี้ยลุ้นให้มันไม่ตายมันก็ไม่ใช่เรื่องยากปะวะ ปะวะ นี่เหรอ ต้องให้ไก่ตายก่อนตัวหนึ่ง เอ๊ะมันมีแต่ของที่แบบไอ้เหี้ยไอ้ทองหนึ่งทองหนึ่งทั้งนั้นเลย มาไอ้นี่ก็ขาดทองหนึ่งไอ้นี่ก็ขาดทองหนึ่งอ้าสลายร่าง สลายร่วง แล้วมันตบทีเดียว20กว่าเลยไงมันไม่ให้โอกาสเราแบบ ลองใหม่เลยอะ
This warband is looking unstoppable!
700 1,400โอ้โอไอ้นี่ไม่ได้ ไอ้นี่ไม่ได้ โอเค โอเคสวย สวย สวย เอาสิ เอาสิ ในมือมัน700มันเรียกได้4ตัวเย็ดเป็ด4ตัว มาสิมาสิ เอ้ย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 ใจเย็นเพื่อนเหลือไว้ข้างหน้าบ้าง สวยสวยสวยเหลือไว้ข้างหน้าบ้าง เหลือไว้ข้างหน้าบ้างสวยสวยสวย สวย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  ไหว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  โอเคถ้ารอบนี้กูไหวรอบหน้ามึงเกียมตัวเลยเพื่อน อ้าว มันไม่มีรอบหน้าแล้ววะ ฮะ สวัสดี YouTube